นี่ครับ อัดจารบี ใน All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอัด ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE พบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE นะครับในช่วง Work from Home รักษาตนเพื่อรักษาผู้อื่นครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมา DIY นะครับ CHANGOK DIY วันนี้จะพาทุกท่านมาอัดจารบีเพลากลางในกลุ่มรถยนต์ที่เปิดตัวใหม่ซึ่งใน CHANGOK TOUR ONLINE ยังไม่ได้พาทุกท่านมา DIY รถยนต์กันจะพาทุกท่านมาอัดจารบีเพลากลางในกลุ่มรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อของรถยนต์ Isuzu นะครับสำหรับรถยนต์ขับเคลื่อนสองล้อท่านผ่านคลิปนี้ไปได้เลยหรือดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นความรู้ประกอบเพื่อที่จะสักวันหนึ่งเราอยากอาอาจจะมีขับสี่หรือได้ขับสี่รถยนต์กลุ่ม Isuzu มาเราก็เอามาปรับใช้ได้นะครับรถยนต์ที่จะพาทุกท่านทำในวันนี้ก็คือ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็น All New นี่แหละนะครับรวมไปถึง All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกที่เป็นตัวขับสี่นะครับซึ่งจะมีจุด อุดนะครับหรือว่าอัดจารบีเนี่ยจำนวน ห้า จุดนะครับพูดง่ายๆคืออมีจุดด้านหน้านะครับท่อนกลางนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือท่อนหน้าแล้วก็ข้างหลังสองนะครับรวมเป็นห้าซึ่งในกลุ่มของอรถยนต์ที่เป็น full time ของ Pajero Sport หรือของ ไททันปี สองพันสิบเก้า ก็สามารถเอาไปปรับใช้เช่นเดียวกันแต่จะเพิ่มอีกหนึ่งจุดเป็นหกจุดนะครับเพราะว่าเป็น เขาเรียกเป็น full time ก็จะมีจุดในการอัดจารบีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดเป็นหกจุดแต่สำหรับกลุ่ม Isuzu เป็น Part Time เนี่ยจะมีแค่ห้าจุดนะครับหลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าเออเดี๋ยวให้ศูนย์เขาไปจัดการไปอะไรต่างๆก็พอและไม่ต้องไปสนใจจุดนี้อันนี้ท่านเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับเพราะว่าในการอัดจารบีเพลากลางนะครับมันไม่ได้มีอยู่ในคู่มือสวิตพื้นฐานนะครับอย่าลืมว่าคู่มือคือเครื่องมือในการบำรุงรักษารถมาตรฐานนะครับแต่ถ้าท่านใช้งานหนักมากขึ้นใช้งานเยอะขึ้นนะครับท่านก็ต้องอาจจะต้องดูแลมากกว่าที่คู่มือกำหนดไว้นะครับดูแลเท่าได้นะครับแต่อย่าน้อยกว่าคู่มือนะครับประมาณนั้นซึ่งอาจจะมีคำถามอีกว่าจารบีประเภทไหนที่ควรจะใช้เอาเป็นภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทนแรงอัดมากๆนะครับสองนะครับทนอุณหภูมิสูงๆอยู่แค่สองตัวนี้นะครับส่วนในเรื่องอกันน้ำในเรื่องอะไรต่างๆมันเป็นคุณสมบัติของจารบีอยู่แล้วแต่สำหรับผมเองนะครับเคยทดสอบใช้ก็คือเอามาใช้ได้หมดเพราะผมอัดตลอดอัดบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าลุยน้ำบ่อยทุกครั้งที่ลุยน้ำผมก็จะอัดซึ่งจะทนแรงดันสูงหรืออุณหภูมิสูงผมก็เอามาใช้หรือรวมที่หาได้ตอนนั้นถ้ามันหมดผมก็เอามาใช้ได้เพราะว่าเราเปลี่ยนบ่อยแต่ถ้าท่านไม่ได้ทำบ่อยๆให้เลือกคุณสมบัติสองอย่างตามที่ผมได้แจ้งไว้ให้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่ครับ อัดจารบี ใน All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อัดจารบี เพื่อไอเขาเรียกอะไรเผากลาง นะครับ โอ้ยอัด มันจะเข้าไหมเนี่ย
แดงผากเลย
แดงผักนี่ครับเราใช้ของ Elton Force นะบางคนถามว่าใช้แบบไหนอะไรยังไง ดึงไปให้มันค้างอ่ะ ดึง มือนะง่ายสุดแล้วเออ <laughs> กระบอกหนึ่งกำลังดีครับ บางคนว่าใช้เกรดอะไรอะไรยังไงสำหรับผมเคยใช้ได้ทั้งหมดนะก็ดีขึ้นอยู่ที่อายุการใช้งานถ้าใช้ของดีมันก็อายุยืนยาวครับ ใช้ของไม่ดีก็ไม่นานนะครับ ตัวนี้มันกันน้ำได้ด้วย ถือว่าใช้ได้ใส่แล้วลื่นครับสำหรับ All New Isuzu อ่า Mu X นะครับ รวมถึงพลานุภาพพลิกโลกที่เป็นตัว V-Cross นะครับ อ่าที่เพลา ขับนะครับเพลากลางเนี่ยจะมีรูสำหรับเติม อ่าอัดจระบีนะครับ แต่สำหรับตัวขับสองไม่มีนะ ขับสองท่านไม่ต้องมาถามหานะครับ แต่พวกไทรทัน พวกปาเจโร่นะครับ ขับสองขับสี่มีจุดให้เติมหมดนะครับ อัดจระบีเพลากลางหมดอัดแล้วลื่นเลย นะอัดกระบีเพลากลางจะไอ้กากบาทนั่นแหละนะครับ น่าจะเต็มแล้วเล็ก น่ากินเนาะเยลลี่ใส่อะไรนะ ใส่ขนมปังนะ <laughs> นี่ประมาณนี้ครับ
ครีมอะไร
เนี่ย กระบอกเล็กนะ จริง ๆ แล้วผมก็ถ้าไม่เคยอัดเลยเนี่ย อาจจะต้องใช้ถึงสองกระบอกนะครับ เป็นกระบอกเล็ก อืม ถ้าไม่เคยอัดเลย แต่ถ้าเคยอัดแล้วก็กระบอกเดียวจบ แค่นั้นเองที่เหลือก็ไปยัดนะครับ อัดจาระบีนะครับ ต้องเอาแคร้งออกด้วยนะครับ ประมาณนี้
ศูนย์มันให้สักแปดลิตรเว้ย
นะครับ เอาแข้งลง
พอตาร์ทเครื่องแล้วรุ่นนี้มันบอกว่าฝาสูบอะไรใหญ่ ทางเยอะ
อย่างเงี้ยนะครับเรียกว่า ถอดไอ้เนี่ยกาดข้างล่างไม่ได้เพราะมันติด
วอร์เมอร์ไว้แบงค์
เออเพราะว่ามันติดไม่แรง
แบงค์ขอไป แบงค์แบงค์แบงค์ขายขายให้
ติด
เลย
ที่มันต้องเอาอะไรยัดรู
นี่ครับ รูมันอยู่ตรงนี้อ่า
เข้าไปไหน หามุมก่อนมุมมันไม่ได้
ไม่โดน
ได้ไหม
ถ้าไม่ถ้าไม่ตรง มันก็เออได้ละนะปิ้นละเห็นไหมปิ้นละปิ้นละ
เข้าแล้ว
อ๋อโอเค
พอยัง
พอแล้วปิ้นละ
พี่เล็กผมเห็นอีกรูนึงอะตรงกลาง
ใช่
ใช่ มันต้องมีรูตรงกลางรูน้ำรู balance
เออ
โอ้
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวสไลด์จะปลาสไลด์
เออตัวนี้จะเยอะ
ตัวนี้ของพี่นายน้ำจ๊อก
น้ำพุ่งเลย ไปไปเขาก็จะมา อันนี้จะเยอะหน่อยนะเล็กถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เคยอัดต้องอัดเพิ่ม
หมดแล้ว
ยังยังไม่ออก ตัวนี้จะใช้เยอะครับ มันจะออกไปจนถึงท่อนกลางนู่น
ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกออกยัง
ออกแล้วครับ
อ่าโอเคอาจจะต้องเติมอันนี้จุดที่สามโอ้อันนี้ออกเร็ว
เดี๋ยวเลอะ
ออกเร็วโอเคออกแล้ว
ออกอีกหน่อยอีกหน่อยเออได้
ไอ้ตรงนั้นมัน
นี่ นี่จุดที่สามนะครับได้เดี๋ยวไปจุดที่สี่ครับอยู่ตรงนี้
มันไม่ มันไม่อัดหน้ากำเลย
อันนี้เริ่มเป็นเพลาหลังนะครับใหญ่
พี่เห็นยังอะ
อ่าใส่ไอ้นี่นะครับใส่เกียร์ว่าง
ใส่แล้วพี่นาย
แล้วก็ไม่ดึงเบรกมือด้วยนะครับบอกบอกบอกมันเล็กไปกระหยุมกระหยิมนะ อืม ใส่ไม่ค่อยได้เต็ม
อุ้ย
มันเลยต้องใช้มือ ดี แม็กซ์ นะครับ พลานุภาพ
อือหือ
กับพลานุภาพพลิกโลก เข้าหน้าเด้อ
ออกแล้วพี่พี่เล็ก
นี่นะครับครั้งแรกจะใช้เยอะหน่อยอ่ะออกมาแล้วปิดละปิดละ
ออกมาแล้ว
นะครับมีห้าจุดห้าสามหลังสอง
หนูแดงมีป่ะพี่
มี
ถ้าถ้าเป็นขับสี่มีเหมือนกันหมด
เหมือนกัน
ทำไมนะ
แต่ถ้าขับสองไม่มี
ทำไมนะพี่นาย
ไออัจจารบี
ว้าเหว
อ้าวหมด
ไม่มันลมมันยังไม่ได้ไล่ เดี๋ยวต้องให้แกนมันผูกก่อน
ไม่พี่ปั๊ม
โอ้
โอ้พี่พี่อาจจะระบีนี่มือเลอะขนาดนี้เลย
ลองเลยพี่
เขามนุษย์
ด้วยตอนนี้ข้อพับดีมากอ๋อ
เขามันเขามนุษย์พันธุ์พิเศษแบงค์ไม่รู้
แข่งยัง
นามาแล้วมาแล้ว
อือหือกระเด็นออกมา
เออ
เอาละน่าจะโอ้ยมันดูแรงมันดิ
ออกแล้ว
เอานะสบายใจเขาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้
สบายใจ พอแล้ว
เดี๋ยวไม่ลื่น
น่าจะได้ น่า
โอ้ย
น่าน่าจะได้ไอเดียนะครับก็ลองดูเนาะ นะครับ ก็ อัดจารบี เพลากลางนะครับของ All-New ISUZU MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด กับพลานุภาพพลิกโลกทำเหมือนกันนะครับมีห้าจุดครับ
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ต้องเงยนี่ปักไว้ให้นั่นให้น้ำมัน
CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
ไม่ให้เปื้อนในบ้าน
ก็รู้ไงว่าพ่อทำอะไร <laughs> อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย